มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 28 ของเดือนกรกฎาคมปี 2566 วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันพ่อของชาติหรือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 วันนี้ที่วัดป่าเองก็จะจัด สวดมนต์ถวายพระพร พระองค์ท่านในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็น ก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่ อยู่ใกล้วัดได้มาร่วมสวดมนต์ พร้อมกันนะ ช่วงเช้าก็ทางที่ว่าการอำเภอก็คงจะมีการตักบาตร <coughs> นี่เป็นเรื่องของความดี สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่คู่ประเทศไทยเรา ญาติโยมทั้งหลายอย่าทิ้งหลัก ถ้าเรามัวสับสนวุ่นวาย ไปกับคณะบริหารซึ่ง คณะบริหารแผ่นดินก็เป็นตัวแทนแต่งตั้งตามระบอบรัฐธรรมนูญ ก็ว่ากันไป แต่หลักใหญ่คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดินไม่ขายประเทศนะแต่ว่าถ้า เป็นนักการเมืองอาจจะขายประเทศก็ได้นะ หรือจะหนีไปอยู่ที่อื่นก็ได้ถ้าเกิดมีปัญหา แต่พระเจ้าแผ่นดินจะไม่หนีประเทศนะ ท่านเราต้องให้ความสำคัญเคารพรัก พระองค์ท่านพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ บรรพบุรุษของ เราประเทศไทยเราที่ ช่วยกันกอบกู้ชาติและศาสนามา เป็นของคู่กันในประเทศไทยนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงจะได้ถือโอกาส นะ พาท่านทั้งหลายมาศึกษาเรื่องของธรรมะ ธรรมะนั้นเป็น เครื่องมือที่ทำให้เรานั้นอยู่อย่างมีความสุข ความสุขสงบร่มเย็น ด้วยบารมีธรรม ธรรมก็คือธรรมะคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทั้งหลาย ได้มีการประพฤติปฏิบัติ คือเรื่องง่ายๆก็ตั้งแต่ศีลห้า เรื่องตั้งแต่การรู้จักเสียสละบริจาคทาน ทำพีกรรมให้ญาติพีเปตพี พระราชาพีนะ เรียกเป็นการอุทิศถวายอย่างเงี้ย <coughs> การพระราชาพีก็คือทำ ราชพีก็คือมีความเคารพจงรักภักดีต่อพระองค์ ร่วมกันสมัครสมานทำบุญ ตักบาตร แล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอันนี้เขาเรียกว่าเป็นบุญและเป็นราชพี ทำเพื่อพระราชาทำเพื่อประเทศชาติ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพูดถึงคำว่า เจ้ากรรม นายเวร ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีการ ถวายต้นเทียน ต้นเทียนเดี๋ยวนี้ก็สั้นลงนะเหลือประมาณสัก10 กว่านิ้ว นะแต่ก่อนนี่สูงใหญ่ต้นเทียนใหญ่ทีนี้ต้นเทียนก็เล็กลง ธูปเทียนก็เล็กลง เทียนนั้นกล่องใหญ่แต่ว่าข้างใน เล็กลงอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจเรื่อง ปากท้องเรื่องการเมืองมันยังไม่คงที่ หลายอย่างหลายปัจจัยแต่ในที่สุดสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตามธรรมชาติมันเป็นกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครที่จะไปยับยั้งกฎของธรรมชาติจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนะ สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป ซึ่งต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนี้ คนป่วยอยู่ฝนก็ตกนะ คนดีฝนก็ตกฝนจะตกน้อยจะตกมากใครจะมีอำนาจไปสั่งฝนได้ แดดมันออกนะ คนแพ้แดดไปถูกแดดแดดก็ เผา ไหม้ทำให้เจ็บปวด ใครจะเป็น เจ้ากรรมที่ไหนล่ะนายเวรที่ไหนล่ะไปผู้ทำกรรมทำบาปนั้น รวมไปถึงน้ำท่วมพัดพาเอาตึกบ้างบ้านบ้างรถบ้าง ใครเป็นคนทำล่ะแล้วเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครล่ะ นั่นก็คือธรรมชาติเมื่อฝนตกลงมา สู่บนยอดแห่งภูเขาไหลลงห้วยหนองคลองบึง ก็มารวมกันใหญ่เป็นน้ำใหญ่ก็พัดพาบ้านบางตึกบางก้อนหินบ้างไปอันนี้ก็เป็นธรรมชาติ เขาจึงเรียกว่าภัยธรรมชาติใช่ไหมฮะ นั้นวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องกลไกธรรมชาติตัวนี้ เราทั้งหลาย เคยฟังว่า ไปทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร วันนี้จะเอาประเด็นนี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษากันว่า เจ้ากรรมนายเวรคือใคร แล้วทำไมมีสิทธิ์เหนือ ใหญ่มากจนถึงขนาดเราต้องเรียกว่าเป็นเจ้านะ ซึ่งเจ้าก็ในประเทศไทยเราก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละเป็นเจ้านะ แต่เราก็ใช้คำว่า ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนี่ขึ้นชื่อว่าเจ้าด้วยอย่างเงี้ย ในเรื่องนี้ญาติโยมทั้งหลายพระเจ้าทรงตรัสว่า เจ้ากรรมนายเวรไม่มี เอามันจะสวนทางกับโยมละโยมบอกเจ้ากรรมนายเวรมี แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มี มีแต่ผูกเวรจองเวร นี่มี ส่วนที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่มี นั้นมันเป็นธรรมชาติ ตัวเราก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมฮะ คนอื่นที่เกิดมาบนโลกนี้ก็เป็นธรรมชาติสุนัขหมาแมว โคกระบือช้างม้าลาก็เป็นธรรมชาติ ก้อนหินต้นไม้ต่างๆก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมฮะ เพราะนั้นธรรมชาติ จึงไม่ได้ ว่าใครเป็นผู้เจ้ากรรมนายเวร แต่กฎธรรมชาติอันนี้ผู้เจ้าทรงตรัสว่า กรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะมีผัสสะ และคราวนี้ผัสสะก็พระองค์ก็ทรงตรัสไม่ได้เป็นของใครอีก มันก็เลยลงตรงที่ว่ากรรมไม่เป็นของใคร กรรมไม่มีใครเป็นผู้ลิขิตหรือจดกรรม แต่กรรมนั้นเป็นไปตามธรรมชาติจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป ไปจนถึงขนาดที่พระองค์ทรงตรัสว่า ผัสสะเนี่ยเป็นเหตุแห่งกรรม ตัวกรรมจริงๆคือเจตนาเป็นกรรม นะตัวเหตุที่จะทำให้เกิดกรรมก็คือผัสสะ ผัสสะทางไหนพระองค์ทรงตรัสว่าผัสสะทางตา ผัสสะทางหู ผัสสะทางจมูกผัสสะทางลิ้นผัสสะทางกายผัสสะทางใจ อันนี้คือกรรม นะที่จะเกิดจากการผัสสะดังนี้ เช่นถ้ามีตาเราก็จะเห็นรูปใช่ไหม อย่างญาติโยมกำลังรับชมอาตมาอยู่วันนี้แชทขึ้นมาหนึ่งท่านคือคุณบัญชาบุตรน้อยนะ เพราะมีตาก็ได้เห็นรูปอาตมากำลังกล่าวธรรมอยู่ที่ กุฏิ สงฆ์วัดป่าหนองไข่นกเนี่ย ก็เพราะมีตาใช่ไหมจึงเห็นรูป ทีนี้ในเรื่องของตาเนี่ยมันมีเฉพาะตาเราหรือ พ่อแม่เราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีตาใช่ไหม หรือลูกหลานเราที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีตา ก็กลับไปดูไก่สุนัขหมาแมวช้างโคม้ากระบือแพะ นะสุกรเขาก็มีตาใช่ไหม รวมไปถึงกุ้งหอยปูปลาก็มีตา เสร็จแล้วเอาเราบอกว่าตาเราแสดงว่าตากุ้งหอยปูปลา โคกระบือ นะ เหล่านั้นก็เอาตาเราไปหรือ นะมันไม่ใช่นะ นั่นมันเป็นกลไกธรรมชาติที่มีตา ไม่ว่าคนและสัตว์ถ้ามีตาเมื่อเห็นแล้วธรรมชาติที่เกิดจากการเห็น ก็ย่อมมี คืออะไรคือพอใจและไม่พอใจหรือเฉยๆจากการที่มีตาเห็นรูปเห็นไหมฮะ อันนี้เองพระเจ้าทรงตรัสว่านี่แหละไม่ได้เป็นของใครตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เป็นของใคร แต่เป็นไปตามกฎธรรมชาติที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท อาศัยจากสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยเมื่อได้เกิดขึ้นแล้วจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นนะ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีล่ะสิ่งที่จะเกิดก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้มันก็ดับไปอย่างเงี้ย นี่กำลังจะปูทางให้โยมหลายได้เข้าใจว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มี แต่เจ้ากรรมนายเวรนั้นคือเกิดจากผัสสะเกิดจากการผูกเวรจองเวร ของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นคือความไม่รู้ใช่ไหมก็ยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นอะไรพระเจ้าก็ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะ ในตัวตนของเราคืออะไร หลายคนอาตมาว่าไม่รู้ตัวตนนะ พระเจ้าว่าตัวตนของเรามีอยู่ห้ากลุ่มคือหนึ่งรูป นี่ว่าเป็นตัวตน เวทนาคืออารมณ์สุขทุกข์ว่าเป็นตัวตน สัญญาจำได้ไม่รู้ว่าเป็นตัวตน สังขารการปรุงแต่งว่าเป็นตัวตน วิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้งเนี่ยว่าเป็นตัวตน ตัวตนเรามีอยู่ห้าที่นี่แหละอันนี้พระเจ้าเรียกว่าตัวตน พอเราไปยึดถือขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นตัวตนอันนี้แหละ พระเจ้าทรงตรัสว่า ทุกข์มันก็เกิดตรงนั้นกรรมมันก็เกิดตรงนั้นนะ อันนี้ ในกระบวนการตัวตนที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ย ประกอบด้วยธาตุสี่ประกอบด้วยเวทนาอีกสี่เนี่ย มันเป็นตัวตนแล้ว การก่อเกิดขึ้นของตนก็คือเท่ากับการก่อเกิดขึ้นของกรรม เราก็จะเริ่มเข้าใจกรรมในมิติ ของพระพุทธเจ้า มิติของพระพุทธเจ้าสอนให้เราทั้งหลายเห็นธรรมชาติ นะเข้าใจธรรมชาติและก็อยู่กับธรรมชาติอย่างไม่เป็นทุกข์ สถานการณ์สิ่งรอบตัวเราก็เป็นธรรมชาติตัวเราก็เป็นธรรมชาติ ฝนตกแดดออกกลางวันกลางคืนเย็นร้อนอ่อนแข็ง สุขทุกข์เฉยๆหรือได้รับความวิบัติแตกสลายไปก็ล้วนแต่เป็นธรรมชาติ นี่คือเข้าใจธรรมชาติ เมื่อเข้าใจธรรมชาติแล้วเราก็จะไม่ไป คิดไปยึดไปถือว่าโอ้เจ้ากรรมนายเวรเรา คนนี้คนนั้นเนี่ย เจ้ากรรมนายเวร ไม่มี แต่มีแต่ผูกเวรจองเวรนั้นมีใครเป็นคนผูกเวรจองเวรก็คือ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก มีอวิชชาไม่รู้ก็มีตัณหาเป็นตัวผูกยึดไว้ ก็เลยตนีหวงกั้นและในที่สุดก็ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากว่ามึงมึงมึง บาปกรรมอกุศลทั้งหลายก็เกิดขึ้นนะทะเลาะวิวาทกันฆ่ากัน อันนี้แหละ เป็นกรรม เป็นการผูกเวรเป็นการจองเวร ฉะนั้นเวรกรรมไม่เป็นของใครไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนแต่เป็นไปตาม กฎธรรมชาติเรียกว่าจากอาศัยสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนั่นเอง ฉะนั้นเราสามารถแก้กรรมได้ก็คือละการผูกเวรละการจองเวร ว่าผู้นี้ได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้ลักทรัพย์เรา ได้ดูถูกเหยียดหยามเรา ได้ฆ่าเราหรือได้ทำร้ายเราก็วางไปซะ ให้อภัยต่อกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ผูกเวรและก็ไม่จองเวร ไม่คิดพยาบาทต่อไป กรรมที่เป็นเรื่องของการ ผูกเวรจองเวรก็ไม่มีใช่ไหมฮะ นั้นภาษาที่ถูกก็คือเจ้ากรรมนายเวรไม่มีแต่ที่มันมีเพราะว่าเป็นเรื่องของการผูกเวรจองเวร โยมก็เห็นสังคมที่ทะเลาะวิวาทกันบนโซเชียลก็ดีบน หน้าต่อหน้าตาต่อตาฟันต่อฟันกันก็ดีอย่างเงี้ย เป็นการผูกเวรจองเวรพยาบาทกัน แต่เมื่อไรก็ตามเราให้อภัยซึ่งกันและกัน เวรทั้งหลายย่อมระงับ เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรจองเวร นะอันนี้ไม่ในพระไตรปิฎกไม่มีบอกเจ้ากรรมนายเวรแต่บอกว่าผู้มีผูกเวรจองเวร ใครเป็นผู้ผูกเวรจองเวรคือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ยึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเราแต่สุดขันธ์ห้า ทั้งหลายไม่เป็นตัวเราเนี่ย เสร็จแล้วเมื่อเรา แก้กรรมด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวรอันนี้แหละแก้กรรม อันนี้แหละปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร อันเจ้ากรรมนายเวรในปฏิจจสมุปบาทไม่มีแต่พระเจ้าทรงตรัสว่า ใครเป็นคนจดกรรมเจ้ากรรมนายเวรใครเป็นคนจดนะ พระเจ้าว่าไม่มีใครจดแต่เกิดจากผัสสะ ผัสสะนี่แหละเป็นตัวกำหนดเป็นตัวจำไว้ เช่นพระองค์ทรงตรัสว่าผัสสะที่มาทางตาเมื่อเห็นรูปแล้ว เกิดความกำหนัดยินดีในรูป สยบมัวเมาจับอกจับใจในรูปอันนี้ จดไว้แล้ว ได้ยินเสียงทางหู ชอบใจไม่ชอบใจเกิดขึ้นนี่แหละ จดไว้แล้วผัสสะจดไว้แล้วอย่างเงี้ย ได้กลิ่นทางจมูกพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นหรือเฉยๆเกิดขึ้น ทางจมูกก็จดไว้แล้ว ทางลิ้นทางกายทางใจก็เหมือนกันอย่างเงี้ย ฉะนั้นตัวที่จด กรรมจดการกระทำของมนุษย์เทวดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้น ก็คือผัสสะนั่นเอง เมื่อผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อมกระทำ แล้วในโลกนี้พระเจ้าก็ทรงตรัสว่า ไม่มีใครดอกที่เมื่อ ผัสสะกระทบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุญหรือส่วนบาป เมื่อผัสสะกระทบเป็นส่วนแห่งบุญก็ทำบุญผัสสะ แห่งความเป็นบาปกระทบแล้วก็ทำบาป นั้นพระเจ้าทรงตรัสว่า ผัสสะไม่มีศาสนาไม่ได้เป็นของใครอีกนะ ไม่ได้เป็นแต่ของมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานหรือเทวดา สารโรคเวทวิสัยแต่ผัสสะเป็นเหตุเกิดจาก ธรรมที่อาศัยกันและกันอย่างนี้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเมื่อเข้าใจในเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เราจะเห็นช่องทางแห่งการยึดมั่นถือมั่นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ถูกต้องตามความเป็นจริง เรามักจะพูดเสมอว่าโอ้เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรในอดีตนั่นแหละทำให้เราเป็นอย่างนี้ แต่พระเจ้าไม่ใช่ กรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะนั่นเอง แล้วผัสสะก็ไม่ได้มีศาสนาเลยใครจะนับถือศาสนาจีนไหว้พระจันทร์ไหว้พระอาทิตย์ไหว้ต้นไม้ภูเขา ศาสนาใดก็ตามเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามีผัสสะทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีผัสสะกระทบแล้วใครจะทำ ที่ดีหรือชั่วหรือเฉยๆ อันผัสสะกระทบนี่แหละเป็นเหตุทำให้เกิดกรรมนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรตามหลัก อิทัปปยตาและปฏิจจสมุปบาทตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้อง แล้วเราก็จะแก้กรรม แก้เวรอย่างถูกต้อง เวรทางตาเวรทางหูเวรทางจมูกเวรทางลิ้นเวรทางกายเวรทางใจแหละ เมื่อกระทบสัมผัสแล้วรีบทิ้งให้เร็วแล้วก็ เอาไปอยู่ไหนล่ะ ก็จิตเรานี้วันหนึ่งหนึ่งก็ไม่ค่อยอยู่กับตัวตนไปเรื่อยเฉย พระเจ้าว่าเอาไปผูกไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออก ที่เรียกว่ากายาคตาสติมีสติอยู่กับกาย เมื่อเรามีสติอยู่กับกายอย่างนี้นะ ชื่อว่าเป็นการระงับเสียได้ซึ่งเจ้ากรรมนายเวร เห็นการเกิดดับ เห็น ภาวะสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับลมหายใจเข้าหายใจออกก็เกิดดับ อย่างนี้เข้าใจเจ้ากรรมนายเวรอย่างถูกต้อง พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเราเจริญอานาปานสติ มีสติอยู่กับลมหายใจบ่อยๆรักก็ไม่รักชังก็ไม่ชัง เมื่อไม่มีรักไม่มีชังเวรที่ไหนจะเกิดขึ้น กรรมที่ไหนจะเกิดขึ้นอย่างเนี้ย มันก็มีแต่กรรมที่เป็นกุศลเป็นไปในความดี เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อพระนิพพานอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์ก็มาวันนี้มีทั้งหมด5ท่านด้วยกัน เจ้ากรรมนายเวรไม่มีมีแต่ผู้ผูกเวรจองเวร นะผู้ผูกเวรจองเวรเป็นใครเพราะ ทำไมถึงไปเที่ยวผูกเวรจองเวรก็คือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกนั่นแหละเป็นผู้ผูกเวรจองเวรนะ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นคือใครก็เพราะไม่รู้เนี่ย ไม่รู้อะไรเพราะไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ไม่รู้การดับของทุกข์ไม่รู้หนทางดับไม่เหลือของทุกข์แล้วไม่รู้ว่าที่เกิดของตัวตนมาอย่างไงแล้วตัวตนจะเป็นไปอย่างไงอันเนี้ยพระองค์ทรงเรียกว่า ผู้มีอวิชชาก็เลย ไปคิดว่ามีเจ้ากรรมนายเวร จำสมัยเลยญาติโยมทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรไม่มีมีแต่ผู้ผูกเวรจองเวร ไปผูกไว้ว่าคนนี้ด่าเราคนนี้ตีเราคนนี้ลักทรัพย์เราคนนี้แย่งอันนู้นอันนี้ของเราก็เลยผูกไว้แล้วก็เลย จำไว้หรือแม้กระทั่งถูกคำด่า แม้ไม่พอใจเลยผูกคำด่าไว้เป็น10 ปี20 ปีอย่างเงี้ย นั้นคำว่าผูกเวรจองเวรเนี่ยจองคือ จ้องไว้ในภาษา เมืองเขาว่ามันจ้องไว้มันจองไว้อย่างเงี้ย นั่นก็ขอให้โยมทั้งหลาย ละซะละผูกเวรละจองเวร ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่านี่แหละเป็นที่หลบมารนี่แหละเป็นที่ละเสียได้ ซึ่งผู้ผูกเวรจองเวรนะ หวังว่าทั้งหลายคงจะรู้จักเจ้ากรรมนายเวรแท้จริงตามหลักพุทธศาสนา พระเจ้าทรงสอนเจ้ากรรมนายเวรไม่มีมีแต่ผู้ผูกเวรจองเวร และเวรนั้นไม่ได้เป็นของใครมันเป็นเพราะ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกและการกระทำดีก็ตามชั่วก็ตามเกิดจากผัสสะ และผัสสะนี้ก็ไม่มีศาสนาเลยผัสสะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมันมีหมดแหละ เนี่ยมันเป็นนกลไกของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้นะ ธรรมชาติก็ไม่ได้เป็นของใครเย็นร้อนอ่อนแข็งฝนตกน้อยตกมากก็ไม่ได้เป็นของใคร พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาไปแล้วก็เป็นผู้เจริญ ธรรมที่เรียกว่าธรรมชาติให้เป็นให้แน่นนั่นก็คือ มีสติกับลมหายใจบ่อยๆแล้วก็มีโอกาสไปทำบุญกัน วันนี้ไปทำบุญที่วัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชาพีอุทิศแด่พระราชา ทั้งองค์ก่อนๆมาจนถึงองค์ปัจจุบัน อันนี้เรียกว่าเป็นการแสดงเครื่องหมายของคนดีรู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน อย่าทำลายแผ่นดินนะ แผ่นดินก็คือที่เรายืนเราเหยียบเรานั่งเรานอนอยู่ รวมไปถึงพ่อแม่ พระราชาพระสงฆ์พระเจ้าก็รวมกันอยู่บนแผ่นดินนี้ นะขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีของชาติของศาสนาพระมหากษัตริย์ คนดีของพ่อแม่คนดีของครูบาอาจารย์ อันเนี้ยคนดีก็จะดีดีดีไปเป็นชุดเลย ถ้าเป็นคนเลวก็เลวไปเป็นชุดเลยเพราะมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในความดีนั่นแหละความดีก็จะพา ท่านผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีไปอยู่ที่ดี พระองค์ทรงตรัสไว้เลยว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม มิให้ตกไปในที่ชั่ว ธรรมะคำสอนของพระเจ้าสอนมิให้เราตกเป็นทาสของกิเลสตกไปสู่ อารมณ์ไม่ดี ขจัดอารมณ์ไม่ดีด้วยการมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ขอโมทนาขอเจริญพร